สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้าสำนักครับ อยู่กับรถอู อยู่กับรถอูของอ่า Pkm ชายสามครับหรือเป็นของเจ้าสำนักของเราเอง เก็บงานเจ้าสุดท้ายแล้วเอา มาถ่ายปั๊บข้าวเต็มปุ๊บเลย ปากนี้ก็ติดมัดจำไปที่เรียบร้อยครับ จะไปเป็นบ่าวบุรีรัมย์ เราลงขายไปได้ สามสี่ ชั่วโมงปิดการขายที่เรียบร้อย ปากนี้เป็นสเปคสามเมตรครับ จะ up size ใหม่ จะ up size เท่าไหร่ก็มาลุ้นกันอีกทีครับ ปากผม up size ทุกปี อยากรู้มันไหวไหม เดินถอย ถอยอีก เราจะถ่ายเกี่ยวข้าวเลยไม่ได้ถ่ายเกี่ยวข้าวเลยมาถ่ายปั๊บข้าวเต็มทันทีเลย มาไก่อบฟางมา เออทำไก่อบฟางครับ เนี่ยข้าวเม็ดเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยอุ้มหนึ่งมีตันห้า เคยชั่งแล้วเกิน ข้าวเม็ดเล็กเป็นอะไรที่หนักมาก วิชลันทุกคัน ก็ ทางน้ำมันกับเพชรดาวรุ่งเลย ข้าวน้ำท่วมครับ ข้าวนาทุ่ง ฝุ่นก็จะเยอะๆเลย เนี่ยน้ำหนักมันต่างกันกับข้าวธรรมดานะ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่ครับ เจ้าสุดท้ายแล้ว เสร็จตรงนี้ก็จะล้างรถเก็บแล้ว อ่าเจ้าของเป็นฟาร์มไก่เนาะเจ้าของเป็นฟาร์มไก่เจ้าของก็เลยแบบ ทำข้าวตรงเนี้ยไว้สำหรับเลี้ยงไก่โดยเฉพาะ ไหลเต็มท่อดีมากเลย กดล่องนั่นแหละไปทำเป็นเล็ก ไอ้กีบาอุ้มกดล่องเลยตัวนี้ เดินได้สี่ร่อง สี่รอย สี่รอยเข้าเต็มพอดี สี่รอยสี่รอบ โอ้ลมก็แรงมาก นี่ถ้าว่าลมมันมาช่วงที่ยังไม่เกี่ยวข้าวนะข้าวล้มหมดอ่ะ แต่ดีที่เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วเนี่ยเจ้าสุดท้ายแล้วของบ้านตรวจเนี่ย อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวไปถ่ายตอนเกี่ยวข้าวอีกทีนึง